โอ้ยดมกันใหญ่เลยชอบใจกันใหญ่เลย มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะส่งตุ๊กตากัญชาแมวมาดมแล้วเมากันใหญ่เลย นี่ เมาเอ้าข้าวเจ้าไม่ต้องตบเขาแบ่งกันแบ่งกันมีหลายอันลูกมีหลายอัน แบ่งกันนะ โอ้โห ดมกันใหญ่เลยเอาเมาเมาเมา ต้นกล้าเมา เมานี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ได้ส่งตุ๊กตากัญชาแมวมาให้พวกเขาเล่นกันนะคะนี่เมากันใหญ่เลย นี่ ดมกันห้องนี้เดี๋ยวห้องข้างในห้องในเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวให้ห้องในดมกัน เดี๋ยวไปให้ห้องข้างในนะคะ โอ้ยชอบใจใหญ่เลยเอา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  <laughs> ถีบใหญ่เลยเอาเอาข้าวตังก็เมาข้าวตังก็เมาเอาดันดัน ดูข้าวเจ้าข้าวเจ้าเมา พากันเมาพากันเมากลิ้งใหญ่เลย <laughs> กัญชาแมว พากันเมากลิ้งใหญ่เลย <laughs> เอ็นดูเอ้ยดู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  เอาเมากันใหญ่เมากันใหญ่ข้าวสุกอย่าตบน้องลูก ดูข้าวเจ้าข้าวเจ้านี่หนักกว่าเพื่อนอาการหนักกว่าเพื่อน ข้าวเจ้าอาการหนัก เจ้าเอ้ยเจ้าหนักมากเลยลูก จ๋าหนูไม่ดมกับเขาเหรอลูก เจ้าหนักกว่าเพื่อน เอาเอา เอา หนักมาก เออ อาการหนักข้าวเจ้าอาการหนัก โน่นทางโน้นก็หนักเหมือนกัน <laughs> ทางโน้นก็หนักเหมือนกันดู ดูเอาทางนี้ก็แย่งกัน ฟ้าใส <coughs> มีสองอันลูก อ้าวหนูจะไปแย่งฟ้าใสอ่ะ คนละอันลูกคนละอันอ่ะคนละอัน คนละอันนะลูก โอ้ย เห็นอาการของข้าวเจ้า ไปแล้ว ฟ้าใสไม่เล่นเหรอคะ อ่ะห้องนี้เป็นไงห้องนี้เมาไหมเอ้าพี่เพชรจะตบน้องลูก ห้องนี้เป็นไง เมาไหมลูกเมาไหม <laughs> เริ่มแล้วเริ่มมีอาการแล้ว อ่ะตะวันเป็นไง ฮะ ตะวัน อ่ะเอาแล้วตะวันเล่นแล้ว <laughs> ยายถั่วเหลืองก็เล่น โอ้โหโอ้โห กิ้งเลยมันมีแบบผงด้วยนะคะ แบบผงเทใส่พื้นดูเจ้าพี่เพชรสิกิ้งใหญ่เลยเพชรอ่ะ กิ้งใหญ่เลยตะวันชอบ อ่ะ อึ๊บสตรองสตรองดูสิลูก ในตุ๊กตาจะมีกลิ่นกัญชาแมวนะคะ แล้วก็จะมีแบบผงเทลงพื้นโอ้ยชอบใจใหญ่ ชอบใจ <laughs> น้องอยากเล่นด้วยลูกให้น้องเล่นด้วย ไม่เอามาให้เล่นหมดมีมาทั้งหมด4กล่องไม่เอามาให้เล่นหมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เป็นของเก่าหมด ไม่ค่อยมาให้ใหม่แบ่งๆกันเล่นลูก เอ้าแม่แก้วตาอย่าทำน้องสิลูกทำปลาทูปลาทูวิ่งหนีไปโน่นเลย โอ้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 เมากันใหญ่เอาอาการหนักเหมือนกัน ชินจังอยากเล่นกับเขาไม่เอามาให้แล้วลูกเล่นกับเขาสแตมก็เมาแล้วสแตมเมาเพราะที่พื้นก็มีหมดมีเยอะเลยนะคะเทไว้ อาการหนักกันทุกคนเลย ชินจังก็อยากเล่น <laughs> เอาสตรองไม่ทำน้องไม่ทำน้องลูก น้องวิ่งผ่านลูก ไม่ทำน้องนะ อ๋อมานะอยากนี่มาลูกเดี๋ยวแม่ไปให้ข้างหลังนะลูกนะแม่ไปให้มานะข้างหลังนะลูก ดูน้องดูน้องเล่นกัน ดู ดมกันใหญ่เลย เล่นกันใหญ่เลยเมา โอ้โหชอบมากชอบมากเลย เอาไปเทให้มานะแล้วมานะลุงปุ้นอยู่ข้างหลังเอ้า ตกใจเอ้าสำลักน้ำลายตัวเองเหรอลูก ตกใจพี่เขาเหรอ ฮะ ลุงปุ้นลุงปุ้นดมใหญ่เลย <laughs> ลุงปุ้น ตรงนี้ไม่มีใครมาดมเหรอลูกนี่กองเนี้ย ไม่มีใครมาดมเหรอลูก เอามาให้หนูน้อยให้หนูน้อยกลัว <laughs> หนูน้อยกลัวตุ๊กตาปลา กลัวกลัว สามสายกลัวนะคะ ไม่กล้าดมดมดูก่อนดมดูก่อนมีกลิ่นไหมลูกมีกลิ่นไหม มีกลิ่นไหม ค่อยๆเขี่ยค่อยๆเขี่ย <laughs> สงสัยว่าคืออะไร คืออะไรเนาะ คืออะไรนะ เริ่มเข้าใกล้ได้แล้วเริ่มเข้าใกล้แล้ว <laughs> เล่นนะลูกเล่นไปของเล่นนะลูกนะ มาดูห้องนี้ นอนเมาค้างกันเป็นแถวเลย กิ้งไปกิ้งมาอ่ะเมาค้าง เมาค้างกัน โอ้ยมีความสุข มีความสุขกับการได้ กัญชาแมวนะคะ ดมแล้วก็จะมีความสุขแล้วก็เมาไปด้วย <laughs> ดูมีโอก็เมา ยิ่งเพชรนี่กอดเลยอ่ะเพชรอ่ะ กอดตุ๊กตากัญชาแมวไว้เลยน่ะน่ะเพชรไม่ให้ใครเลยนะเพชรอ่ะ หวงไว้เลยอ่ะ แป๊บเดียวกลิ่นก็หมดแล้วเนี่ยแป๊บเดียว กลิ่นเริ่มหมดแล้ว ดูข้างนอกก็เมาเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันอีกทีนะคะไปดูข้างนอกกันอีกทีโอ้ยดูเพชรดูเพชร ดูเจ้าเพชร เพชรเอ้ยลูก แบ่งกันเล่นนะลูกนะ แบ่งกัน โอ้โหข้าวเจ้าเอาสองตัวเลยเหรอข้าวเจ้า ฮะโอ้โห อาการค่อนข้างหนักมากเลยข้าวเจ้าเนี่ยหนักกว่าเพื่อน ไม่เลิกเล่นเลยอาการหนักกว่าเพื่อนไปแล้ว แม่พูดแล้วไปแล้วไปแล้วห้องนี้ก็ <laughs> โอ้ยถ้าเขาปั้นอยู่ตรงนี้นะเขาปั้นก็คงจะชอบเหมือนกันนะคะนี่ข้าวเหนียวเล่นใหญ่เลย ดูข้าวเหนียวเล่น เขาปั้นนี่ก็คงจะเล่นเหมือนกันนะคะคงชอบ วันนี้คุณหมอยังไม่แจ้งอาการของข้าวปั้นมานะคะรอคุณหมอแจ้งมาก่อนแม่เกียงจะส่งข่าวให้พ่อแม่ทราบกันนะคะว่าอาการ เป็นยังไงฉี่ เลือดยังมีออกอีกไหมนะคะ จะส่งข่าวนะคะ แค่นี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตาน้องๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ